วันนี้เราจะพาทุกคนไปตัด tomato นะคะมะเขือเทศดูนะคะมะเขือเทศของเรา ready to eat แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ก็มีกรรไกรตัดนะคะ แล้วก็ตะกร้าค่ะทุกคนค่ะไป
มาดูพุ่มนี้ค่ะทุกคนขาแบบหนักมากเลยนะคะ เราต้องช่วยพยุงเขานะคะ ด้วยการที่มัดเชือกนะคะ เพื่อไม่ให้กิ่งตรงนี้ของเขาหักนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปตัดอีกต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเครือนี้ยังไม่สุกหมดนะคะ นี่ค่ะโหสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ พวงนี้ค่ะที่เราจะพาทุกคนมาตัดวันนี้นะคะ ดูนะคะว่าเขาสุกนะคะ สุกแล้วก็พร้อมที่จะตัดแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกทุกลูกเลยนะคะ พวงนี้มีกี่ลูกเอ่ย2 4 6 8 9 2 4 6 8 9 9นะคะ มี 9 ลูกนะคะ แบบว่ากำลัง ready เลยนะคะ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่นิ่มมากนะคะกำลังพอดีกินกับสลัดหรือว่าทานเล่นๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ เราก็จะตัดออกมาแบบนี้นะคะ เราจะตัดไปแค่พวงเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ เอาพอกินก่อนนะคะ ดูนะคะ โอ้ยสวยมาก สวยมากๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผลผลิตนะคะ ผลผลิตของปีนี้ค่ะ ตัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ โอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะอยากบอกว่ารสชาตินะคะ แบบสามรสเลยนะคะ แบบหอม หวานจูซี่แบบไม่รู้ว่าเปรียบเทียบไม่ได้เลยนะคะมะเขือเทศที่ปลูกเองแล้วก็ซื้อในตลาดนะคะ ไม่ได้เปรียบเทียบนะคะ คือมันเรื่องจริงนะคะ รสชาติมาเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดูนะคะ นี่โหความสุขค่ะ เอาละค่ะ แล้วไปมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ คนรักสวน คนชอบในการทำสวนค่ะ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขเชื่อเหอะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับผัก อยู่กับผลไม้ อยู่กับการปลูก การที่เราได้สัมผัสของเขาทุกวันทุกวันแล้วเราได้ดูนะคะ ดูด้วยการเจริญเติบโตของพวกเขา เราอยากบอกว่าความสุขล้วนๆเลยค่ะ มันมาจากตรงนี้ค่ะ